ที่เป็นจุดไฮไลท์เป็นถ้ำนะคะ
ชอบพูดว่าหุ่นจุดไทย
บรรยากาศ นี่ ตึงตึงตึง ดูเด็กคนนี้ดิ
สวยมากอ่ะ
สวยมาก สวัสดีครับวันนี้ช่องเชิดกันเกตเกน พาเพื่อนๆไปเที่ยววัดอีกแล้ว ใช่ไหม
จ้า
ชื่อวัดถ้ำพุว่านะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองอำเภอเมือง เดี๋ยวอีกสิบนาทีเราก็จะถึงวัดกันแล้วนะคะ
อีกสี่นาทีก็ไม่ถึงวัดเลย
จริงเหรอ
จริง
อ้าวงั้นเราว่าไปดีกว่า
ไม่
ข้างหน้าเราคือภูเขา
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างหน้าคือ
นี่ทางทางไปถ้ำไปทางไปวัดนะคะ ก็จะมีขึ้นเขานิดหน่อย เล็กน้อยแบบนี้นะคะ
ไปถ่ายรูปก่อนเลยไหมลูก
ฮะแม่ไม่เชื่อมันอลังการเวอร์วังเวอร์วังเวอร์
อ้า ว้าว
วังเวอร์
วังเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ว้าเปิดประตูออกมาเลย
นี่เป็นบริเวณเขตเอ่อของวัดนะคะ
โหต้องปีนเขาต้อง
วัดถ้ำภูว่านะคะ
มีกระโดดผ่านด่านด้วยมีไดโนเสาร์ด้วย
นี่ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์กัน
มีไดโนเสาร์
ตอนนี้เราถึงที่วัดแล้วนะคะ แต่เด็กๆไม่ยอมเข้าไปไหว้พระ <laughs> มาเล่นชิงช้ากันก่อนครับ อ่า ตอนนี้ ครอบครัว สามจี ก็ร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญเททองหล่อพระ มูลค่าห้าร้อยบาทนะคะ ตอนนี้พี่เกิ้ลกำลังจะเขียนชื่อใส่แท่นอ่ะเดี๋ยวชื่อใครก็เขียนเอาเองเลยนะลูก
หนูเขียนชื่อ เขียนชื่อเอง หนูเขียนชื่อเองเป็น
โอเค เขียนเลยครับ เขียนตัวใหญ่ๆมากลูกเขียนใหญ่มากเดี๋ยวมันมันเลยแท่งทองออกมา
ก็ขอเจริญพรนะครับคุณโยมครับยินดีต้อนรับสู่ โรมณียสถานนะครับห้าพี่น้องเบญจภาคี
เราก็เขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราเราทองมาถวายหน้าพระ
นารีปฏิหารตำนานพระรอยน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
นะ อ่า เดี๋ยวหลังจากที่เราทำบุญเททองเอ่อทำบุญ เขาเรียกอะไรนะ ทำบุญทองเพื่อเอาไปหล่อพระแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ที่เป็นจุดไฮไลท์เป็นถ้ำนะคะ เรากำลังจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ถอดรองเท้าด้วย ถอดด้านในก็ได้ลูกปะ โห ด้านในเป็นถ้ำนะคะ โห สวยจังเลย อ่ะ ไปจุด จุดธูปเทียนสิ
แม่ฝากถือหน่อยได้ไหม
ฮะ มามามา
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง ใช่ เสร็จแล้วลูกก็เอาธูปไปปัก แล้วก็ดอกไม้วาง ดูเด็กคนนี้ดิ
แม่
ตอนนี้ สามจี กำลังปิดทองหลังพระกันอยู่นะคะ นี่ สามจี มีความชำนาญในการปิดทองมากนะคะ เพราะว่า พ่อแม่พาไปปิดทองบ่อย <laughs> นี่โอ้โห สวยจริงๆเลยนะคะ ถ้ำนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างกันนะคะ นี่ บรรยากาศ นี่
มีน้ำตกด้วย
หรอ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำตกของจริงหรือของปลอม ไป ไปลงข้างล่างกัน โอ้มีเต่าด้วย เฮ้ยป้าตกลงเลยตกป้าป้านี่น้ำจริงหรือว่าน้ำทำ
น่าจะทำ
น่าจะทำเนาะ
เอ้า เอาใหม่เอาใหม่
อะไรกันชุลมุนอะไรกันตรงนี้ อ๋อโยนเหรียญ ตอนนี้เด็กๆกำลังเอาเหรียญโยนใส่บาตรนะ ได้ไหม โอ้ยแกะแรงไป
ได้คนละเหรียญพออ่ะ เอากับลูกก็มีแล้ว
ค่อยๆโยนดิ อ้าว ไม่โดน ไม่โดนนะคะ ทางเข้าชมถ้ำพญานาคและสะดือโบสถ์ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เราแวะให้หลวงพ่อเจิมนะเมตตากันนะคะ
อายะโสพระพุทธเจ้าทรงนายทรงมาทุกคนเลยมามาลงมาเออมามา
อ่ะไปพี่เกิ้ล
มาลงมา
หนูหนูไปรดน้ำมนต์จากลูกแปดทางนู้น เนี่ยที่นี่หน้าโบสถ์ลูกจ๋าพระคอย
เออมา คนเล็ก
คอย take care
ไหนพี่เกนเลยพี่เกน
เดี๋ยวหาพระไม่พอหนูให้ความสำคัญกับพระมากไม่ได้อยู่อยู่ไปเลยนะแสงสว่างนี้จะได้
เราต้องมาแล้วเราต้องมาให้สุด ไปถ้ำนาคา ครับลูก อึ๊บ ตอนนี้เรากำลังลอดเข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ นี่เป็นช่องแคบๆ ข้างในนี้ นี่ ใช่ เออ เจออะไรก็ยกมือไหว้ไว้ก่อนลูก นั่นแหละ ข้างในนี้เป็นถ้ำ โอ้ ทางออก
หนีออก
อืมไปเดินไปสิคะเดินตามพรมไปเลยลูก
สวยมากอ่ะ
สวยมากใช่ไหมเห็นไหมคะเด็กๆไม่เคยมาเห็นไม่เคยพามาเที่ยวถ้ำนะคะ
หนูเพิ่งเคยเห็นตอนแรกที่พระอยู่ในถ้ำ
เออ
เพิ่งเคย แม่ครับ
ครับ
น่าจะบอก
ครับ
อังคารที่อยู่ใกล้ๆอ่ะหนูเพื่อนไม่เข้าที่เสาร์อาทิตย์
เหรอ
แต่วันเสาร์อ่ะปุ๊บเข้าเลย
อ่ะปาเดี๋ยวเราออกกันดีกว่า
ออก
นะ
เขาทำอะไรอะไรปูน
เขาเจิมเขาเจิมแบบคล้ายๆแม่เป็นดินสอพองเจิมนะใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงไงลูก อืมปะเดี๋ยวอีกหน่อยสาวติดตรึม สำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดถ้ำพุว่าใช่ไหมคะ
เยซู พระเยซูพระเยซู
ใช่แล้วก็ปิดคลิปแค่นี้เนาะ ใช่ไหมลูก
ลูกการลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์ แชร์
subscribe
Subscribe
เกเกนด้วย
ให้กับพวกผมด้วยนะคะ
ถ้าถึงถ้าคลิปถึงหนึ่งหมื่นจะรีวิวจะรีวิวอย่างอื่นต่อ
<laughs> รีวิวแต่วัดอะเราอะบ๊ายบาย เกนเนอร์มาทีหลังอย่าลืมทำอะไรอย่าลืมทำอะไร
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์
เออ
แล้วกดแชร์
เออ
แล้วก็กด subscribe
ใช่ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย